Global News วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์ใหม่นะคะที่ตอนนี้กำลังเกิดขึ้นท่ามกลางคำถามเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยของสหรัฐอเมริกานะคะคือคำว่า rolling recession นะคะที่มาที่ไปสำหรับคำศัพท์นี้นะคะเกิดขึ้นจากที่นักลงทุนในตลาดหุ้น Wall Street นะคะเขากำลังสับสนเกี่ยวกับสภาพที่แท้จริงของสหรัฐอเมริกาอยู่ในขณะนี้เพราะว่าข้อมูลล่าสุดที่เกี่ยวกับตลาดแรงงานของสหรัฐเป็นการบ่งชี้นะคะว่าภาคแรงงานเนี่ยยังแข็งแกร่งแล้วก็คึกคักอยู่มากถ้าดูจากตัวเลขอัตราการว่างงานที่ยืนอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดนะคะนับตั้งแต่ปี 1969 อยู่ที่ประมาณ 3.5% นะคะในขณะที่ตัวเลข gdp และยอดค้าปลีกเป็นการชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นก็ยังขยายตัวได้อย่างคึกคักเช่นเดียวกันแต่ในขณะเดียวกันตอนนี้เราจะเห็นนะคะว่าอุตสาหกรรมภาคการผลิตของสหรัฐอเมริกาเนี่ยดูเหมือนกำลังหดตัวเข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างยอดขายในภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะก็เริ่มดิ่งลงบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่หลายๆแห่งนะคะก็มีการประกาศแผนลดจำนวนพนักงานลงอย่างมากและสัดส่วนการเพิ่มขึ้นของรายได้และผลกำไรของบริษัทต่างๆก็กำลังมีทิศทางที่แย่ลงเมื่อเป็นเช่นนี้นะคะคำถามเนี่ยจึงมีอยู่ว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังจะเดินเข้าสู่การชะลอตัวได้อย่างนิ่มนวล soft landing นะคะหรือว่าจะเป็นการชะลอตัวอย่างรวดเร็วหรือรุนแรงหรือว่า hard landing หรือว่าจะไม่เดินทางไปทางไหนเลยนะคะถึงแม้ว่าจนถึงวันนี้นะคะสภาพเศรษฐกิจโดยรวมของสหรัฐเนี่ยจะยังไม่ตกอยู่ในสภาพถดถอยถ้าดูตามคำนิยามของสถาบันวิจัยเศรษฐกิจแห่งชาติแต่ว่าหลายส่วนของเศรษฐกิจก็เริ่มที่จะมีสภาพการชะลอตัวซึ่งนักเศรษฐศาสตร์บางคนนะคะก็เลยเรียกสถานการณ์ที่น่าประหลาดนี้ว่าเป็นสภาพถดถอยที่ทยอยเกิดขึ้นในแต่ละภาคส่วนหรือเป็นที่มาของคำว่า rolling recession นะคะหรือการชะลอตัวที่ค่อยๆครอบคลุมไปถึงส่วนต่างๆของเศรษฐกิจอย่างช้าๆและกระทบแต่ละภาคส่วนของระบบเศรษฐกิจนั่นเองค่ะซุงวอนซอนนะคะเป็นศาสตราจารย์ภาควิชาการเงินแล้วก็เศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยโลโยลาแมรี่เมาส์นะคะแล้วก็เป็นหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของบริษัทวิจัย SS Economics ก็กล่าวในบทวิเคราะห์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าสภาพ rolling recession กำลังเริ่มขึ้นแล้วค่ะในแต่ละภาคส่วนของเศรษฐกิจที่เริ่มหดตัวไปทีละส่วนเร็วช้าไม่เท่ากันหรือว่าเกิดขึ้นก็ไม่พร้อมกันนะคะในช่วงที่มีการล็อกดาวน์ของโควิด -19 นะคะเม็ดเงินส่วนใหญ่เนี่ยจะเคลื่อนย้ายไปสู่ภาคการผลิตสินค้าในเวลาเดียวกันกับช่วงที่ภาคบริการต้องปิดตัวเองและถูกตัดขาดจนทำให้ผู้บริโภคเข้าไม่ถึงเนื่องจากว่าฝ่ายหลังนะคะต้องถูกกักตัวอยู่แต่ในบ้านแต่เมื่อไหร่ที่ระบบเศรษฐกิจกลับมาเปิดใหม่ความต้องการที่จะใช้บริการต่างๆที่เก็บอัดอั้นมานานก็มีการพุ่งขึ้นอย่างมากค่ะเมื่อเป็นเช่นนี้นะคะคุณลิสแอน ซอนเดอร์ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของชาลส์ สวาฟนะคะกล่าวว่าเราจึงเห็นสภาพความอ่อนแอในส่วนต่างๆที่แยกกันนะคะของภาคการผลิตสินค้าซึ่งรวมถึงธุรกิจสร้างบ้านที่อยู่อาศัยที่อันนี้เห็นชัดเลยนะคะว่าเข้าสู่ภาวะถดถอยแล้วอย่างแน่นอนแต่อย่าลืมนะคะว่าตัวเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยยังไม่หดตัวพร้อมกันอย่างเต็มที่เพราะว่าภาคบริการเนี่ยยังมีความแข็งแกร่งเพียงพอนะคะที่จะไปช่วยชดเชยปัญหาในภาคการผลิตสินค้าที่ชะลอตัวไปแล้วเท่าที่ผ่านมานะคะก็มีบริษัทประมาณสัก 42 รายนะคะที่อยู่ในดัชนี S&P 500 ได้คาดการผลประกอบการของไตรมาสแรกว่าจะออกมาต่ำกว่าของช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะในขณะที่มีเพียง 8 บริษัทเท่านั้นที่คาดว่าผลประกอบการไตรมาสแรกจะดีกว่าช่วงก่อนหน้านอกจากนั้นก็มีบริษัทประมาณสัก 69% ที่อยู่ในดัชนี S&P 500 นะคะที่ได้รายงานตัวเลขผลประกอบการไตรมาส 4 ที่ต่ำกว่าที่ตลาดได้คาดไว้ค่ะ